สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำให้รู้จักกับกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือ IMF นะครับ
IMF นะครับก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม คศหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ ในการประชุมทางด้านการเงินของสหประชาชาติ โดยองค์กรนะครับเกิดขึ้นมาด้วยแนวคิดเกี่ยวกับความต้องการในการสร้างความมั่นคงของเศรษฐกิจโลก IMF นะครับจะมีการกำหนดโควตาสำหรับการกู้ยืมของแต่ละประเทศสมาชิก ซึ่งจะมีความแตกต่างกันไปตามขนาดของเศรษฐกิจของประเทศนั้นๆ และบทบาทของประเทศดังกล่าวต่อเศรษฐกิจโลก บทบาทและหน้าที่ของ IMF นะครับ จะเน้นไปที่การสอดส่องดูแลเศรษฐกิจ และส่งเสริมการเติบโต การสร้างเสถียรภาพทางเศรษฐกิจทั่วโลก โดยการให้คำแนะนำด้านนโยบายและจัดหาเงินทุนให้กับประเทศสมาชิก เน้นวิธีการทำงานกับประเทศกำลังพัฒนา เพื่อให้ประเทศเหล่านี้บรรลุเป้าหมายทางเศรษฐกิจมหภาค และลดความยากจนภายในประเทศ
ประเทศไทยนะครับเป็นสมาชิกลำดับที่ สี่สิบสี่ เข้าร่วมเมื่อวันที่ สาม พฤษภาคม ปี หนึ่งเก้าสี่เก้า นะครับ โดยไทยนะครับก็เคยกู้ยืมเงินจาก IMF ถึง ห้า ครั้งเลยทีเดียว